ทุกคนเลยนะครับผมรอเพื่อนนะ อ่าโอเคไม่เป็นไรไม่ได้เล่นไม่เป็นไรต่อเลย อ่าใครพร้อมแล้วกด ต่อได้เลยนะเอ่อเลือกเลือกจ็อบก่อนใครเป็นคนเลือกจ็อบก่อน
แอดแอดก่อน แอดก่อน
ทำไมมีแต่อะไรเนี่ย มีแต่ฟาร์มมีแต่ เอาโรถเฮาส์แล้วกันเนาะ
โรดเฮาก็ได้เพื่อนโรดเฮาก็ได้
เอ้ยตอนนี้ผมมีเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทเลยเหรอเก้าสิบบาทพี่ขอพี่ขอ
เออ
เอ่อ จริงๆจริงๆนะที่ว่าเราน่าจะมีเราต้องมีไอ้นี่เอ่อ motion sensor
motion sensor
เออพี่ว่าเราต้องมี motion sensor แล้ว
อ๋อเนี่ยอุ้ยร้อยนึงไม่พอค่ะสิบบาท motion sensor มันตั้งร้อยนึงอะ
เอ่อ อันนี้ได้ไหม in
อะไร
infrared light sensor เนี่ย
infrared light sensor หกสิบห้าบาทเนี่ยนะ
อ่า
อ้าว
ได้ไหมได้ไหม โอเคพอแล้วนะ
เฮ้ยมันกดซื้อไม่ได้
อ่ะทำไมไม่ได้
request level หกต้องต้อง level หก
เลเวล มันมีมันมีเลเวล
ต้อง level หกถึงจะซื้อได้
อ๋อมันมีเลเวล โอเคโอเค นี่เราอย่างนี้เราไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วเนาะ
อ้าว อ้าวโอเค
พอไหม flashlight เอาอีกคนละอันไหม หรือยังไง
นะ
แปดตัว
flashlight เอาอีกอันหนึ่งไหม
แป๊บนึงนะมันมี ไฟฉายอะเหรอ เอาแบบไหนอะ
หรือว่ามึง ใหญ่ได้แล้วยังอ่ะ
เอาแบบฟาตองวะ
ลองดูสตองนี้กูอยากรู้อะเป็นยังไงวะ
แป๊บนึงนะขอขอเช็คก่อน
ซื้อ flashlight เพิ่มให้ได้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออใช่เพราะเราเราเรายังไม่มีใครมี strong flashlight เลย
ก็ลองดูดิลอง flashlight อันหนึ่ง
ได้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 
tripod tripod can use to
ตั้งห้าสิบบาทตอนเป็นละ
tripod นี่ขาตั้งกล้องถูกไหม
น่าจะใช่อะ
กูซื้อไปสองอันแล้วกันขาตั้งกล้อง
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้ ไหนตรงไหน
ซื้อแล้วซื้อแล้วเพื่อนมันเกี่ยวกับคาเมล่า
tripod ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้าบาท
ใช่ใช่เอาไปเหมือนไปเหมือนขาตั้งอ่ะแป๊บนึง
พร้อมยังอ่ะ
โอเคมามาใส่ strong flashlight ไปให้ละ
โอเคเพื่อนโอเคไปลองดู เชี่ยหลังๆเริ่ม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 กลัวนะไอไอไอห้องไอไอไอบ้านเมื่อกี้คือกลัวเลย
บัวจริงโอ้โหแบบ
เพราะว่ามันเล่นงานเราแบบยับเลยอ่ะไอประตูบานนั้นอ่ะบานเดียวเลย คือแบบมันเล่นงานเรายับอ่ะ คือไอไอคนอยากเจอก็ยังไม่โดนนาทีเนาะ
เอ้
อ้าว
ย
อย่าให้โดนไปเลย
เมื่อกี้
เมื่อกี้ตายได้เลยนะถ้าแบบอยู่อยู่ข้างนอกอะแบบยอมตาย
แต่ต้องถือไม้กางเขนไว้แล้วเองเห็นมันปุ๊บเองก็ปาปั้ง
คือมันไม่เห็นไงประเด็น
แม่งเลย
มันเห็นแค่กระพริบกระพริบก็เลยปาไปแต่ก็ไม่เห็นโดนฮะ
เออแล้วเวลาเรากับพริบอะไอ้ที่เราส่องเห็นตัวมันไม่ได้ด้วยนะ
ใช่ ผมก็ปาแบบมั่วๆไปแต่ไม่แต่ก็ไม่โดน
อืมมันแย่ตรงนี้แหละไอ้เหี้ยถ้าแบบเราปาไม่โดนมันก็ไม่ผ่าน quest เดถ้างั้นนะ
ใช่ คือมึงต้องโดนแบบต้องเจอแบบจะหน้าแล้วก็โอ้กูตกใจก่อนได้ป่า
เออใครจะปาทันวะ เอาถ่ายรูปอีกแล้วเหี้ยน้ำดำแล้วก็
ไอ้ quest นั้นน้ำดำเราเนี่ยแม่งไม่เจอสักที
stick นี่คือ นี่คือไอ้นี่ใช่ไหม
โอ้โหไอ้แชมป์
โอ้ไอ้ smoke ไอ้ smoke stick เนี่ย
มึงดูมึงดูไฟฉายแบบ แบบสุดยอดดิ
ไหน
เห็น โอ้โหดูดิ
ที่
เออไอ้เหี้ย
เฮ้ยแจ่มว่ะไม่ใช่นะ
จัด ไอ้ท็อปท็อปไอ้ smudge stick คืออ่าอ่าธูปถูกไหม
เออ
อ๋อ
โอเคได้ใช้ได้เหี้ย near area ที่ผีอยู่หายแล้วมึง
เดี๋ยวเอาตัวผีไปให้
อ่ามา
Capture โฟโจเดอะโกเดียที่ผ่าน
กูกูจะเลิกกูจะเลิกเป็นนักถ่ายภาพแล้วเพราะกูถ่ายไม่ค่อยเจอเลยเอาคนอื่นไปถ่ายดิ
เอ่อแป๊บนึงนะเพื่อนเซ็ตของกันเดี๋ย
ตอนนี้น่าจะใส่ได้หรือได้สามอย่าง เออ
แล้วก็เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอากล้องวิดีโอไปให้แล้วก็เอาคนหนึ่งอ่ะถือสมุดไปด้วยหรือไม่ก็อะไรสักอย่างไป
งั้นเอาสมุดแล้วนะ
เอามาเอากล้องวิดีโอไหมกูเดี๋ยวกูเอาขาตั้งกล้องไปด้วยสองตัว
ไหนขาตั้งอยู่ไหน อ่ะโอเคเนี่ยเอาเอาวางไว้ตรงนี้นะอ่ะกล้องวิดีโอ
อ่ามึงเอาวางไว้เดี๋ยวกูลองประกอบดิ
หยิบอะไรได้ไหม
อ่าประกอบแล้วกูก็หยิบโอเคไป
<laughs> ลองลองเปลี่ยนดิลองเปลี่ยนดิเปลี่ยนได้ปะ
ก็หล่นอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อนชื่ออะไร
อ่ะถือไปถือไปเปิดแล้วนะ
ลินดาโรบินสันโรบินสัน โรบินสันโรบินสัน
อ่ะ แบบแรกแบบแบบที่หนึ่งพูดผิดไปยังอ่ะ
ลินด้าเหรอ
ลินดาโรบินสันโรบินสัน
ลินด้าได้ได้ได้ อ่ะกูเอาไอ้นี่ไปให้ก็ได้
เออกลับมาใหม่โอ๊ยเฮ้ยแต่บ้านหลังนี้ใหญ่อะ
โอ้โหเฮียหลังบัลเลอร์อีกแก มีสองชั้นด้วยมึง
เลเวลเยอะแล้วนี่เราอะเริ่มเยอะละ นี่โอ้โหไฟฉายโอ้โห
โหแจ่มหวานเนี่ยต้อง
กูมี
เฮียโคตรแจ่ม
ซื้อเพิ่มละ
ความสุข
ผมว่าต้องซื้อเพิ่ม
ท็อปถูก ท็อปถูกใจสิ่งนี้
ผมว่าต้องซื้อเพิ่มหมอไฟฉายเนี่ยแจ่มหวาน
<laughs>
ติดไฟหน้าบ้าน
เอ้ยไฟติดปะ
ติดอันนี้หน้าบ้านหน้าบ้านนี่ไฟหน้าบ้านมึงไปเปิดไฟในบ้าน
โอ้โหไม่กูไม่กลัวอะไรแล้วกูพร้อมชนทุกอารยะตอนเนี้ย
ไม่มึงอะพร้อมชนแต่มึงดูด้วยว่ากูถือแค่กล้อง <laughs>
<laughs>
อ่ะกูเอาไว้มุมนี้ก่อนแล้วกันเห็นปะ
เออ
เฮ้ยสามดวงแล้วเฮ้ย
ไอ้เหี้ยวางไงวะเนี่ย
สามสี่ดวงแล้วเนี่ยรู้ เปิดอะไรเยอะ
กูชอบท่าตั้งกล้องว่ะตลกเดีย
โยนกล้องลงไอ้เหี้ย อ่ะไม่มีใครวัดอะไรเลยเลยอ่ะ
เพื่อน เพื่อน
เฮ้ยเสียง
ห้องนี้เหรอ
ทางซ้ายทางซ้ายมือมีเสียงนาฬิกาปลุก
อะไรอ่ะ
ท็อปแป๊บหนึ่งได้ปะกูต้องย้ายกล้องว่ะเพื่อนถ้างั้นอ่ะ
สี่
ท็อปกูต้องย้ายกล้องท็อปมึงอย่าเพิ่งขยับนะ
สี่
อ่าฮะ
สี
โอเค่ เอาให้ใครปิดไฟอ่ะ
โอ้ดัง
มึงเหรอ
ไม่ไม่
มากเลยอ่ะคุยคุย
เอาแล้วแล้วใครเอาอะไรที่แบบเอาไว้ให้ตรวจได้มั่งอ่ะ ฮัลโหลเพื่อนแม่งไม่ฟังกูเลย
ว่าไงว่าไงว่าว่าว่า
มึงจะเดิน ไปที่เออกูไปเอาของก็ได้มึง ตรวจไปแล้วกัน กูไปเอาของมาตรวจนะ
เอ้า
ฮัลโหลโรบินสัน
ไม่ไม่ไม่ไอแชมป์ไอเครื่องไอเครื่องสแกนอยู่กูไอเครื่องหายนั่นน่ะ
ฮัลโหลโรบินสั
เทอร์โมมิเตอร์
น
อยู่นี่ thermo อยู่นี่แล้วก็ ธูปอยู่นี่
ใช่
หาย
เอายังจะเดินสายแล้วนะ
ไม่กูกำลังไปกำลังกลับไป
เฮลโลโรบินสัน
พวกมึงนับ ดวงไฟด้วยถ้ามึงดวงไหนมึงเจอแล้วมึงปิดเลย มึงไม่เจอมึงปิดเลย เมื่อกี้เครื่องดังที่เท่าไหร่ อี เอ็ม เอฟ ดังที่เท่าไหร่
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ อี เอ็ม เอฟ ไม่ใช่ อี เอ็ม เอฟ
เหรอ
มาตามมา
ปิดดูดิ
คิดว่าวิทยุน่าน่าอยู่ชั้นสอง
ฮัลโหล
นี่ไงฮะ
โรบินสัน
อยู่ไหน
นี่อ่ะ
ไหน
นี่อ่ะ
ฮัลโหลโรบินสัน
อ้าว ไม่ใช่เหรอ
เออมันเครื่องหนักเครื่องทำขนมปังลูก
ไม่ใช่
ใครใครใครเปิดอะไรอยู่วะอ๋อโมนี่หว่า เพราะกูไม่มีไฟฉายเพื่อนมึงก็ไวชิบหาย
ฮัลโหลโรบินสัน
<laughs>
พี่ เอาใครเปิดน้ำ
กูเปิดเองกูเปิดเองเพราะมันมีให้ถ่ายน้ำดำไง
เพราะมึงนับดวงด้วย
ฮัลโหลฮัลโหลโรบินสัน
ว่าชั้นสอง
ได้ได้ได้
ไปเลยขึ้นชั้นสองเลยเพื่อนปิดไฟ
เฮ้ยจะไม่เข้าห้องใต้ดินก่อนเหรอ
ลงเลย
เข้าทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรไปจะชั้นสองอยู่ตรงไหนอะบันไดอยู่ไหน
นี่
เอานี่ไงมา
เดี๋ยวกูปิดตรงนี้ก่อนรอแป๊บนึง
โลโรบินสันฮัลโหล
ฮัลโหลโรบินสัน
ฮัลโหลฮัลโหล
คนครับ ทุกคนไปไวมากครับ
ฮัลโหลโรบินสัน
ทุกคนครับ มึงมีไฟฉายมึงไปกันไวมากเลยครับ
<laughs>
ไม่มีครับเป็น
เอามึงไม่
เฮ้ย
เยอะ
ใช้ไฟฉาย
สองขีด
ครับ
สองขีดสองขีด
ฮัลโหลโรบินสันฮัลโหลฮัลโหลโรบินสัน
โอเคโอเคครับ ครับครับ
ฮะ
ห้องนี้ ห้องนี้เหรอห้องนี้วะห้องนี้ท็อปห้องนี้ห้องนี้
อ่ะ
กูว่าห้องนี้ว่ะ มึงอยู่ไหนอ่ะ
ฮัลโหลโรบินสัน
กูเดินเข้ามาปิดวิทยุให้
ห้องนี้ห้องนี้ห้องที่มึงอยู่อ่ะ
ทำไมไม่ใช่อยู่ห้อง
ที่มึง ใช่ลบห้าห้าองศา
ห้าหรือลบ
ห้าห้า
ฮัลโหลโรบินสันฮัลโหล
ตั้งกล้องโมแป๊บนึง อ่ะกูบอกตั้งกล้องก็ไปอยู่เป็นเพื่อนกูกันเลยไปไหนกันเนี่ย
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตั้ง ตั้งยัง
ห้องนี้ว่ะห้องนี้ว่ะโมห้องนี้
ฮัลโหลโรบินสัน
ห้องนี้ โมเขาตอบมึงแล้วเมื่อกี้
อ่าฮะ
เขาตอบมึงแล้วใช่ไหม ใช่ไหม
ดูไม่มันได้ยินไม่ชัดเท่าไหร่อ่ะ
มัน ใช่ไหมไม่ใช่เสียงพี่อ่ะ เสียงแก่ๆเมื่อกี้ใช่ไหม
ฮัลโหลโรบินสัน
สามองศาเพื่อนสี่องศา
เนี่ย
ฮัลโหล
นั่น
สองขีดสองขีด
โรบินสัน
ห้องนี้เพื่อน
สองขีดสองขีด
เพื่อนกูต้องไปจุดกูต้องไปจุดเอ่อจุดธูปมาว่ะ
เอาหนังสือวางไว้ห้องนี้ได้ไหม
เพื่อน ได้ได้วางเลย กูต้องไปจุดธูปมา
ไว้บนโต๊ะนี้แล้วกัน
โอเคไหม
หรือวางไว้ที่นอน
วางบนที่นอน วางที่นอนไว้ที่นอน
เป็นผีที่ไม่
โอเค
นี่ดีกว่า
โทษนะครับพวกมึงครับให้ไว
วางไงวะ
ขอร้องกูต้องไปจุดธูป
เชียวาง
จุดธูปทำไมอ่ะ
นะครับ ไอ้เหี้ยมันมี quest จะบอกเขารอบไฟดับนะ
ยังยัง ลงมายัง
ลงแล้วมึงปิดไฟอันนี้ดิมึงปิดไฟดวงนี้ให้กูหน่อยดิ โอเคมามานี่นะมานี่นะมานี่กลับมานี่กลับมานี่มาเคลียร์กันก่อน คือคือกูต้องกูต้องจุดธูป แล้วกูต้องไปอยู่แถวห้องนั้นอะ โอเคไหม
อืม
เออ
ทำไมอ่ะ
ทำ quest ไง มึงจะถามกูทำไมอะ เราจะทำ
quest อะไรอ่ะ
quest ไงเพื่อน นี่ไง อะไรเนี่ยมัดอะไรเนี่ย stick มึงเนี่ย
โอ้ระดับหกเลยเหรอ Capture Photo the girl
แล้วทำไมกูหันหันได้ส้นตีนมากเลยกล้องกูอ่ะ มึงดูกล้องกูดิ อันนี้คือส้นตีนมากอ่ะกูต้องเอาขาตั้งกล้องไว้ด้วยว่ะทั้งเงี้ย เอ่อ อุณหภูมิไม่เย็นมากนะเท่าที่เข้าไปเมื่อกี้ใช่ไหมเพราะว่ามันได้แค่ห้าเพื่อน
แล้วเมื่อเมื่อกี้ไม่มีใครควันออกปากใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวเอาขาตั้งกล้องนี้ไปตั้งตั้งกล้องนั้น อ่ะไป
ถ้างั้นถ้างั้นแป๊บมึงเดี๋ยวตัดช้อยก่อน
มันตัดช้อยยังไม่ได้ดิมันยังไม่มีอะไรเลย
อ่าโอเคโอเคไป
มันไม่มี ghost orb แล้วก็เขาไม่
สวัสดีนะครับใครเข้ามาสวัสดีครับ
เขาไม่มีอีเวนต์ด้วยถูกไหม
โอ้
มีใครจะเอาอะไรอย่างอื่นไปไหม
ไม่นี่ไงกูเอาเอ้ยมึงจุดธูปให้กูก่อนเดี๋ยว
ใจกางเขนนะ
ได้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  มา
นี่นี่นี่
ได้
ข้าง โอเคพอแล้ว
จุดละ
มาปะกูต้องถืออันนี้
ปะปะปะ เอาดิวโดไปด้วย
ดิวโดเยอะ
อะไรอะไม่ปิดไฟในห้องคืออะไรวะ
เออทำทำไมไม่ปิดไฟอ่ะ
ห้องไหน
ห้องที่เราเจอเขาอะเราไม่ไปปิดไฟ
อ๋อ
ไปห้องเดิมห้องเดิม
แล้วมึงขอขอเช็คก่อนว่าน้ำดำยังไงไม่ดำเลยอ่ะ
ไม่ไม่หรอ
ไปตรงที่เขาอยู่ท็อปถ้ามึงอยากให้น้ำดำมึงต้องไปเปิดน้ำแถวที่เขาอยู่
โอเคแล้วเราทำอะไรต่อไปไปขึ้นข้างบนใช่ป่ะ
ไปเดินไป ไปดิ
ขึ้นข้างบนใช่ป่ะถ้างั้นเดินนำมานะ
ใช่ใช่ใช่
ไปดิมีไฟฉายไฟฉายอย่างใหญ่ มึงต้องปิดไฟห้องนี้ด้วยนะเพื่อนห้องที่เราเจอเขาอะ มึงเช็ครอบนึงดิ
เออได้
เอฟ อะ อี เอ็ม เอฟ อันนี้ไม่ต้องปิด
ฮัลโหลฮัลโหล
ทางเดินอะ เขาปิดให้มึงละเพื่อน
จริงเหรอ
เออเขาปิดให้พวกมึงละ มึงปึงฉายไฟก่อนกูจะตั้งกูจะตั้งกล้องเพื่อน
เออมาเอาดิ
โอ้ยเท่ กูอยากเปิดไฟแล้วตั้งกล้องว่ะ เพื่อนสายไฟหน่อย
เอากระชายอยู่ถ่ายอยู่
ถ่ายแล้วเนี่ย มากูถ่ายให้กูถ่ายให้แบบแบบ limited เลยอ่ะ
เดี๋ยวกล้องอยู่ไหน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เมื่อกี้มีเสียงแห่อะ
นั่นแหละแสดงว่าเขาเล่นมึง
เฮ้ย
ท็อปมึงฉาย
เฮ้ยเฮ้ยเห็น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 เป็น
เฮ้ยได้ยินได้ยินเฮ้ยนี่ไงนี่ไง
ถ่ายดิถ่ายดิ
ตัวเลย เห็นเป็น
เจอแล้ว
ถ่ายดิถ่ายดิ
ตัวเลย
เห็นแล้ว
ถ่ายดิไม่ถ่ายอ่ะ
โอ้ไม่ได้ถ่ายเรียบร้อยไม่ทันแล้ว
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษตกใจอยู่เฮีย
เชี่ย
โอ้
เป็นตัว
โอ้ย
มาทั้งเสียงทั้งตัวเลยอ่ะ
ให้ถ่าย หน่อยโอ้ย เฮ้ยเอ้ยกล้องอยู่ที่
โอ้
เชี่ย
หันมาหาก่อนดิ งงไอ้เหี้ยไม่งงเอา
อะไรนะ
กูอยู่นี่มึงถ่ายให้กูหน่อยเอาโอ้โห
มึงอยู่ไหน ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ย
หลังประตู
เออ
ถ่ายเขาถ่ายเขา
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ถ่ายถ่าย
ถ่ายแล้ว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 
โอ้
ถอยได้ปะถอยได้ปะ
ถอยถอย
กูยัง
ลง
ถอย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 
กูถอยไม่ได้เพื่อนมึงต้องช่วยกูก่อนท็อปกู
ฮะ
อ๋อ
ขอร้อง
มาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้วออกมาดิ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูออกไม่ได้กูจะตั้งกล้องมึงเข้าใจคำว่าตั้งกล้องปะ
ออกมาดิ
อ่าอ่าอ่า
มึงไม่ถ่ายขากล้องแล้วกูจะตั้งยังไงเนี่ยเพื่อน เออแค่นี้แหละไป
ไป
กูทิ้งทูบเลย
ไอ้ควันออกปากแล้วควันออกปากแล้วเนี่ย
ไปแล้ว เหี้ย
อ๋อควันทูบนึกว่าควันออกปาก
พวกมึงแม่งรักกูทุกคนเลย
ไม่คือกูงง
ก็มองไม่เห็นไง
ว่ามึงไปทำอะไรเออกูไม่เห็นด้วยกูเห็นแค่โมเว้ย
เออ มองไม่เห็น
ไอ้เหี้ยคือกูอะอยู่ในนั้นคือกูอะอยู่หลังหลังประตูแล้วกูก็บอกว่าจะตั้งกล้อง
แชมป์ กูกูกูถามมึงคำหนึ่งใครจะเห็นว่ามึงอยู่หลังประตู
เออไม่เห็นจริงอันเนี้ยพูดตรงๆคือไม่เห็น
ติ๊กไฟ ติ๊กไฟอยู่กูอยู่เลย แล้วกูเห็นน้องเต็ม
โอ้โห
แบบ
โอ้มีคนโดนเทอุ้ยขึ้นเป็นระดับสิบเลยว่ะ
แต่เขาไม่ทำร้ายเราอันนี้กูเข้าใจ
เอ้ยเกือบเกือบเก้าเก้า
โอ้โห
เขาไม่ทำร้ายใคร
โอเค
เขาไม่ทำร้ายพวกมึงแต่เสียงอะมาเต็มหูกูเลย
ได้ quest photo เออเสียง
อ่ะแสดงว่า
แบบแห่
มาเต็มเลย
แห่มาเลยอ่ะไม่
ความโพส
ทั้งเสียงทั้งตัว
โม ก่อนก่อนที่มันจะโผล่อะมันมีคำว่าแห่เว้ยแล้วแบบมันแห่ว่ามัน
อ๋อ
อ่ะมึงเข้าใจเข้าใจคำว่าตอนเย็นตอนเย็นที่กูโดนแล้วใช่ไหมมึงเข้าใจตอนเย็นที่กูโดนแล้วใช่ไหม
แห่แบบ สองสองหูข้างหลังอ่ะ เอ้ยเอ้ยแชมป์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 เดี๋ยวก่อนแชมป์จำได้ว่าไอ้ตอนที่มันตอนที่มันเป็นแห่อะมันเป็นตัวอะไรตอนเย็นจำได้ปะ โอนี้ปะ
ใช่โอนี้
ตัวตัวเล็กๆอ่ะ
ไม่ไม่แต่เมื่อกี้
เนี่ยเขาก็กดกายอีกแล้วเนี่ย เขาเขาเขาอยู่หน้ากล้องเออกูต้องหาอาสาสมัครเอาธูปอะเดินรอบห้องว่ะ
อะไรนะ
ใครจะกล้ามั่งกูเมื่อกี้กูโดนไปเต็มตีนเลยกูไม่เอาแล้ว
ทำอะไร
ห้องนั้นเหรอ
อ่ะนั่นแหละที่ธูป
เออ
แต่ว่าเราไปเปิดไฟกันก่อนไหมเราไปเปิดไฟกันก่อนไหมยังไงน้องเขาอยู่ข้างบนแน่นอนเขาไม่ขยับไปไหนเลย เมื่อกี้เขานั่งอยู่ที่เตียงก่อนที่กูจะโดนล่อ
ทูบอยู่
แชมป์
กูถ่าย
ไหนวะ
แชมป์
น้องไหม
แชมป์อยากเห็นรูปไหมแชมป์อยากเห็นรูปไหม
ไหนไหนเอามาดูสิ
กดตัวเจดูได้ ที่คือแบบกูโดนส้นตีนอ่ะเต็มตีนเลยตรงนั้นอ่ะคือน้องยืนต่อหน้ากูก่อนแล้วกูอยู่ข้างหลัง
ไม่โมกด โอ้โหแชมป์น้องยืนอยู่ต่อหน้ามึงแม่งยืนอยู่กับกูเลยแชมป์มัน
เออ ไม่ ตรง
เฮ้ย
ยืนอยู่กับกูเลย
เห็นแบบเห็นชัดเจนเลย
ม่าน ตรงม่าน ดอกแรกยืนอยู่ตรงม่าน ถูกไหม
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะคือ
มึงตกใจที่มึงไม่ได้ถ่ายอ่ะท็อปดอกแรกกูโดนเต็มตีนเลย
ฟิง finger มี fingerprint ป่ะ
จริงไม่ไม่ยังไม่มีใครเอาไปถ่ายไม่ได้ใครถ่ายไม่เคย เออตอนเนี้ยตอนเนี้ยมึงต้องเอาธูปอะเดินรอบห้องก่อนให้
เมื่อกี้มี
quest มันผ่านเว้ยแล้วก็
เออ
แล้วก็ไปหาน้ำดำน้ำดำกูว่าต้องหาชั้นนั้นอะชั้นนั้นชั้นเดียวเลย
ครับ น่าจะลงไป แชมป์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 ฟังก่อน
เออ
เราได้รูป fingerprint มา
อ้าวมีด้วยเหรอวะ
เออมันขึ้นคำว่า fingerprint ตรงรูป แล้วก็ขึ้นคำว่า
ไหนวะ
ghost กดตรงตัว J แล้วดูอ่ะกดเลื่อนดูรูปอ่ะ
อ๋อ fingerprint แสดงว่ามึงถ่ายติดแต่
เออเท่ากับ แบบแบบไม่ได้ตั้งใจ
<laughs>
โอเค
เท่ากับว่ามี fingerprint
เพราะตอนนี้มึงจะไม่ว่างแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ว่างอยู่
ไม่คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยคือกูต้องการกูต้องการ quest นี้เสร็จคือเอาเอาเอาธูปที่กูวางอยู่บนที่นอนอ่ะเดินรอบห้อง
อ่า
แล้วก็ไปหาน้ำดำน้ำดำชั้นสองเลยกูว่าน้ำดำต้องมีชั้นสอง
อ่า
นั่นแหละโอเค
โอเคโอเค
โอเค
ไปกันหมดไหม
ไปหมดดิรออะไรอ่ะ
สัตว์กูถามก่อนเพื่อความมั่นใจ
เฮ้ยเอาเกลือไปคนหนึ่งดิเอ้ยกูเอาเองกูเอาเอง
ต้องเกลือแล้วไม่ต้องเกลือแล้วเพื่อนไม่ต้องเกลือแล้วไอ้เหี้ยถ้าถ้าขนาดนี้เฮ้ยแต่เอาหนังสืออะได้วางให้น้องไหม
ไม่ได้วาง
โมได้วางหนังสือปะ
วางไปแล้ว
เราได้ดูไหมว่าเขาเขียนไหมอะ
ไม่ได้ดู
เราไปเปิดไฟก่อนไหม
ได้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 
แล้วไฟอยู่ไหนก็ไม่รู้ด้วยไอ้เหี้ย
ไม่อยู่อยู่อยู่ห้อง ไอ้นี่แหละ
คือถ้าถามว่าใครได้ยินเสียงหัวใจอ่ะคนนั้นแสดงว่าคนนั้นคนนั้นคือตอนกูอยู่หลังประตูอ่ะกูได้ยินเสียงหัวใจ เห็นไหม
อย่าเพิ่ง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 ขึ้นเดี๋ยวเปิดไฟก่อน
ทำไมมันมีดังเสียงดังตืดวะ
เขาเขาเปิดวิทยุ
อ๋อน้องเขาอยากฟังข่าวเปิดไฟก่อนใช่ไหมมาด้วยกันดิ
ใช่
เปิดได้ปะ
ลองลองเปิดดิลองเปิดคนเดียวดิลองลองกดดันเข้าไปดิ
ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยเหมือนมันขยับ
ได้แล้วได้แล้ว
เปิดออกเปิดออกเปิดออก อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะมันต้องอยู่ห้องที่มันมีมีรถดิเห็นห้องที่มีรถปะ ตรงนู้นปะ
มันก็ไม่ได้มีทุกห้องเปล่าวะ
ข้างหลังไม่ใช่เหรอ เนี่ยห้องแนทมีเลย
ในห้องไหน
นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้
เนี่ยคิดคิดว่ามันต้องอยู่แถวเนี้ย มีปะ
ลองมา
ไม่มี
ไม่มีอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันอันนี้คือบอร์ดอะไรอ่ะ แชมป์
เออไว้ไฟติดได้ด้วย
อ่าอันนี้บอดบอดบอดเอาไว้เรียกผีอ่ะเพื่อนมึงไม่รู้จักอ่ะ
แล้ว เราทำอะไรได้บ้างอะเราทำอะไรได้บ้าง
มึงอย่าเพิ่งเล่น กูขอร้องล่ะไอ้เหี้ยตอนนี้เรารู้เยอะแล้วเพื่อนมึงมึงมึงเอาให้จบก่อนได้ไหมไอ้เหี้ยกูหลอนแล้วไอ้สัตว์กูโดนไปดอกหนึ่งเต็มเต็ม
<laughs> โอเคโอเคถ้างั้นเราลงไปข้างล่างเราลงไปข้างล่าง
ขอร้องอ่ะเพื่อนนี่มึงมึงไปเปิดไฟก่อนแล้วมึงเดินรอบหนึ่งรอบจบเฟสโอเคไหม
โอเคโอเคไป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 
จะได้ไปบ้านต่อไปเพราะว่าน้องมันเล่นแค่สามถูกไหมกูก็จะเล่นแค่นั้นโอเคมาเพื่อน
โอเคโอเคโอเค
เพราะว่ามึงเห็นมึงบอกว่ามึงจะเดี๋ยวลงไปข้างล่าง กูก็จะไม่โกงไม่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 ถ่วงเวลาไง
ห้องไฟอยู่ห้องนี้ก็
เจอปะ
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนวะ
นี่นี่นี่
ข้างหลังเหรอเปิดหน่อย
อยู่ตรงผมเนี่ยเอาเปิดละ
ไป
ตามมานะ
เฮ้ย
ครับ
อ๋อไอ้ท็อปเขาบอกว่าถ้าถ่ายกระดานอันเมื่อกี้จะได้เงินเว้ย
ถ่ายกระดาน
เสียเสียใจวะไม่ได้ไม่ได้เอารูปมา
ไม่ได้เอากล้องมาแล้ว
ไม่ได้เอากล้องมา
ใช่
ไอ้ท็อปไฟดับไฟพริบ
เฮ้ยไฟกระพริบ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ปิดประตูดิปิดประตูดิ
ถอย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  เอาลุงแม่งเล่นแล้ว
ปิดดิปิดปิดปิดประตูปิดประตูปิดประตู
เอาแล้ว
ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน
ลุงเล่นแล้ว
เฮ้ยกูกูถือไม้กางเขนอยู่
ปาไปบ้านปาไปลุง
ลุงอะไรอ่ะกูว่าเขาเด็กมากเลยนะใช่ไหม
ลุงแก่ๆอ่ะ
ใช่เหรอเป็นลุงเหรอสรุปแล้วเป็นลุงเหรอพี่เห็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย หายไปแล้วอ่ะ
ไม่รู้อ่ะคือตัวเล็กมากเลยดิ
เออตัวเล็กนะมึงเห็นตัวใหญ่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ตัวเล็กตัวเล็ก
ไปต่อ ต่อต่อต่อแล้วใครปามาเขียนเล่น
ก็ก็เห็นพร้อมกันอ่ะตัวโคตร
กูกูโยนเองกูโยนเอง
น่ากลัว
อ๋อเขาบอกว่าปิดไฟด้วยว่ะถ้าโดนอ่ะ ถ้าเจอแบบอ่ะเมื่อกี้ให้ปิดไฟด้วย
อะ ปิดไฟ
ไฟฉายเนี่ยนะ
ไฟฉายด้วย
อ๋อ
เฮ้ยไฟเปิดเปิดไม่ได้อะ
เอาแล้ว
เปิด ตัวเอง
เว้ย
อันนั้นผลักออกนะ คือกูเบื่อคนเปิดน้ำทิ้งไอ้เหี้ยมึงเปิดน้ำแล้วมึงก็ปิดให้มันเป็นดับแค่นั้นก็พอแล้วเพื่อนเอ้ย เออแค่นั้นแหละ
ว่าเปิดแบบเปิดตลอด ก็มาลิ
ปิดไปไปเปิดไปโน่นไปโน่น
ก็มาลิ
ไปชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ไป
เดี๋ยวก่อนน้องเขาจะโมโหอีกรอบนึง เหี้ยกูว่าน้องเขาโมโหแล้วล่ะเพราะว่าเรานานแล้วเนี่ยเอาอีกแล้ว
โอ้โหกระพริบ
ถอยเลยถอยเลยออกจากบ้านก่อนเพื่อน ไอ้เหี้ยบ้านออกไม่ได้
ปิดไฟฉายละงง
เข้านี่เข้านี่เข้านี่
เฮ้ยกูได้ยินเสียงเท้าอ่ะ
เออเขาเดินตามมึง
ปิดไฟฉาย
ปิดไฟฉายด้วยเพื่อน
ปิดแล้วปิดแล้ว
เดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวค่อยเปิดแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ไอ้เหี้ยทำไมมันดุจังวะตอนแรกเขาไม่ดุอย่างเงี้ย
เออแรกๆไม่ดู
โอ้ยังกระพริบไม่หยุดหย่อนว่ะไปละ
พวก ไป
เดี๋ยววันนี้ stream นานที่สุดเลยตั้งแต่ stream มา
เออพี่เหมือนกัน เอาไงเนี่ยไปยัง
ต้องไปละไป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 ข้างบนให้ไวเลย
เอาผิดห้องผิดห้องเหรอ
ไม่ใช่ประตูนะ ผลักออกผลักออก
ปิดประตูเฉย
มึงเปิดผมไปเปิดประตู
เฮ้ยไม่ออก
ผลักเข้า
คนเดียวพอเปิดประตูคนเดียวพอ
เข้าออก
อ่าแย่งแย่งอย่าแย่งกัน
ไป เออว่ะเขาบอกว่าเราอะค่าสมองเริ่มต่ำแน่ไอ้เหี้ยถ้าอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่เราช้าเว้ยคือแบบเราแม่ง ถ้ากระพริบอีกทีหนึ่งคือเราเราเลิกเลยนะ โอเคเลิก
กระพริบกระพริบ
นี่ไงนี่ไง เลิก เลิกเถอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปิดประตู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 ดิประตูล็อก
เลิกเลย มันเปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ประตูประตูหน้าบ้านล็อก
เอ้ยเอ้ยเดินตามมาเดินตามมา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้กูดูโอผมโดนนะเอือ เรียบร้อยลาก่อน
ไม่
ลาก่อนผมโดนแล้ว
ไอโมโดนไอโมโดน
ทำอะไรได้อะ
ลาก่อนเอือ
ต้องปล่อยโบก่อน
เอือ
ไอไอแก้มมึงอะมึงอะไวสุดเลยนะ
ผมตายแล้ว ไม่
ใครถอยอ่ะไอ้ที่
น้องน้องฆ่าผมอ่ะ
ไปอ่ะกูไม่เข้าใจ
อะ
คือผมปิดผม
ไปรีบออกออกบ้านเลยเอาออกบ้านเลย
คือผมคือผมปิดไฟฉายไปแล้ว
ตายแล้ว ท็อปมันใช่ทางออกบ้านเหรอวะ
ไม่ใช่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย เดินได้ด้วยวะตายแล้วเดินได้ด้วยวะ
ได้ได้
เดี๋ยว เฮ้ยโห
ท็อปออกบ้านเลย
ศพกูชิบหาย
บ้านเลยเพื่อนออกบ้านเลยออกบ้านเลย
ไม่โดนน้องฆ่าไม่
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ยคือคือเราอะนานไปไหมว่าเวลามีผล
ไม่โดนน้องฆ่า
ไอไอเมื่อกี้กูเห็นตอนหน้าต่อตาเลยตอนไอโมมันโดนฆ่า โห
โอ้เดินเข้าห้องไม่ทันน้ำตาจะไหล
เนี่ยมึงดูดิค่าสมองเราแม่งคนละสามสิบกว่าเองไอ้เหี้ยเขาก็ล่าเราดิไอ้เหี้ยมันไม่รอดหรอก่
ไม
คือน้องเขาไม่ได้อยู่ในห้องเราเว้ย
โดนฆ่า
โอ้โห
คือผมปิดไฟฉายแล้วผมก็เดินตามเลย
ไอ้เหี้ยดุไหม พวกมึงพอไหม
นี่ไงล่ะกูอยากโดนฆ่าโดนจนได้เลยแหละ
พอไหม พอไหม
มัน มันมีรูปมือปิดตาเหรอ
อ่าใช่มือมันจะแบบ
ใช่ใช่มีรูปมีรูปมือปิดตา โดนฆ่าเลย
ก่อนหน้านั้นอาจจะเห็นเห็นมาก่อนใช่ไหม
ใช่ เชี่ยอะไรดีโดนฆ่าใช่ไหม
อันนี้กูบอกมันเสมอนะเรียกว่าค่าสมองแม่งมีผลสุดๆแม่งไม่ค่อยจะฟังไอ้พวกนี้แม่งแบบอยู่กันนานเหลือเกินบ้านเนี่ย
เราเสียเวลาลงห้องล่างอ่ะโอ้โห
สรุปคือ นานมาก เอาใหม่อะ
Ghost Orb
มี Ghost Orb
ไม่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 มีมี Ghost Orb ไว้เหรอ
Ghost อ่ะ fingerprint อะไรอีก
มีแค่ fingerprint
มี spirit box เขาเขาตอบไอโมคำหนึ่ง
เหรอ
เออกูอยู่ใกล้น้องได้ยิน
อ่าฮะใช่
โอ้ยโม ภาพคือภาพที่กูเห็นอะคือกูเห็นแบบตัวเล็กๆเลยเว้ยมันมันมันวิ่งตามไอโมมาเว้ยแล้วกูเห็นอะมันกระโดดกัดคอไอโมกระโดดกระโดดแบบล็อกคอคอไอโมตอนหน้าต่อตากูเลยอะ
คือ คือภาพภาพผมคือไม่มีอะไรมากเลย แล้วแม่งเป็นตาดำแล้วแม่งก็แม่งก็ปาดหน้าผมไปเลยวึบ แล้วก็หายไปเลย
กูมีหัวใจแรงใช่ไหมเพราะว่าพี่ได้ยินเสียงหัวใจเต้นเหมือนกัน
แม่งเลย
เวท แอนตาโกนิส
กูสาวิ่งหนีแล้วนะ
มีส มีเวทมีโพทาโกนิส แชมป์มีสามมีสามอย่างที่เป็นไปได้มีสปิริตมีเวทมีพาทาโกนิส
กูตอบกูตอบสปิริตอ่ะ เพราะเขาไม่ได้อยู่กับที่นี่ถูกปะ เขาเขาเคลื่อนที่
มีเวท เวท ไม่น่าใช่อ่ะ เอ๊ะเมื่อกี้มันมี freezing ป่ะ
ไม่มีไม่มี
แล้วแล้ว Protagonist อ่ะ
อะไรอ่ะ
มีสปิริตมีเวทมี Protagonist เมื่อกี้ Protagonist is in in an empty room เมื่อกี้มันไม่มีการโยนของกูว่าน่าจะเป็นสปิริต
เออกูก็ว่าสปิริตไงเพราะว่ามันไม่มีของตกไม่มีที่อะไรเลยตอบยัง
โอ้โหแป๊บนึงกำลังตอบอยู่ โอเคตอบแล้วตอบแล้ว โมมึงคือฮีโร่ของเดอะแก๊งเราอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมไปเลย
ไม่ก็คือ มึงจะได้เข้าใจว่าตอนตอนเย็นอ่ะกูเจออะไรแค่นั้นแหละ ทำไมกูต้องโวยวายว่าไอ้ที่ที่มึงเห็นน่ะมันไม่เห็นเนี่ยทีเนี้ยมึงมึงเห็นน้องก็เต็มเต็มแล้ว
<laughs>
Welcome back.
แล้วเขาไม่ทำอะไร ด้วยตอนที่เห็น
I've got some
รอบแรกแต่ว่าเราไม่รีบทำเว้ยเราไม่รีบทำ quest
เป็น protagonist แชมป์
เออเฮียโคตรแต่ได้ photo มายี่สิบก็โอเค
เหี้ยเนี่ยห้าสิบห้าบาท what the fuck
ไม่ได้ตังค์ด้วยเหรอ
ขนาดตายยังคุ้มเลย
เหี้ยได้มาห้าสิบห้าบาท what the fuck คนเยอะ
ไอ
ของ วะ
insurance คืออะไรอ่ะ
เออ insurance ผมได้ตั้งสี่สิบบาทอ่ะคืออะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้
มึงตายเหรอ
insurance เนี่ยสี่สิบบาท
อ๋อ ไอ้นี่โมค่าประกันเปล่าเพราะมึงตายอ่ะเมื่อกี้
อ๋อโอเค
เพราะเพราะของ
คืนให้ตั้งสี่สิบบาทว่ะ